แนะนำหอยหนะครับ
นี่ครับเขาเรียกหอยอะไรครับ
หอย
นี่ครับวิธีดูหอย
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพวกผมทีมเรานะครับวันนี้พวกผมก็จะมาอะไรนะ
หาหอยครับไปหอยในน้ำครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอยอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกหอยเชอรี่ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม
นี่ครับ
หอยใต้ดินไม่ใช่เหรอ
หอยทะเลครับ
มันใช่อยู่ในดีเนาะอันนี้
เขาเรียกว่าหอยอะไร
อันนี้ไม่ใช่ดี
ไม่รู้ว่า หอยที่อยู่ในป่า
เขาเขาบอกว่าอร่อยครับผม
อะไรครับ
เดี๋ยวรอผมไปดูพวกผมหาหอยกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำในป่าครับผม
ใช่ครับผม
ผู้ผมชอบกินหอยอันนี้ชอบเลียหอยครับ
อะไรวะอะไรวะ เอาอะไรมาครับ
น้ำมันครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสรุปหน่อยคืออะไรครับ
เฮ้ย น้ำมัน
น้ำมันนะครับ
ใช่
โอ้ยเฮียลึกชิบหายเลย
ย้อยย้อยย้อย
อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอาเอาหมด แนะนำหอยหน่อยครับ
นี่ครับเขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยเป๋ครับ
หอยเป้เฮียหอยแบนไอสัตว์
อันนี้คือหอยอะไรครับ
หอยแบนครับ นี่ครับหอยอะไรครับไอ้เฮียนี่ก้อนหินไม่ใช่เหรอ มะขาม มะขามครับ
นี่ครับพวกผมจะทำสองอย่างครับผม
อันนี้คือ
อันนี้เอาไว้เผาครับผม
เอาให้เผาใช่ไหมครับ
เหมือนอะไรนะเขาเรียกปูไข่ดอง
พวกไข่ดองอะไรผมผมไม่รู้ครับ
ครับผม จะจะเผาด้วยเอาจะเผาตรงกระดองตรงนี้ครับจะให้มันสุก
ครับผม
อร่อยแน่นอนรอชมได้เลยครับ
นี่ครับ
หาหอยก่อน
ดูครับได้เยอะยังครับ
แล้วหอยมูลสูงไม่ใช่เหรอ
ได้เยอะครับผม
อ๋ออ๋อเหยียบโดนปลา ได้ดำลงไปหาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ สกปรกไอ้เหี้ย น้ำนี่ครับแต่แต่ผมก็อยากดำอยู่ครับมันไม่ลึกไม่ต้องดำครับ
ยังไม่ถึงครับ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนั่นจะเป็น
ต้องต้องไป
เฮ้ยหอยมันหนีแล้ว
นี่ครับหอยแครงก็มีนะครับ
หอยแครงครับ
ตรงนี้มีเยอะครับผมหอยแครง
อันนี้เขาเรียกว่าหอยแครงนะครับ
โอ้
ผมก็ได้นะครับทุกคน
เดี๋ยวพวกผมขอตัวหาหอยก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันในสวนครับผม
ต่อไปครับ
ที่เดิมครับผม
เฮ้ยเฮ้ยหาอะไรวะ
เฮ้ย กูเจอหอยในน้องสาว
หอยในน้องสาว
ตอนในยุสมัยยุคเก้าศูนย์ หนึ่งพันล้านห้าร้อยสิบล้าน
ดูหน่อยครับ
ไปไปแล้ว
ไอ้เหี้ยท่อของใคร
ดูก็ใหญ่
มึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าใครรู้อันนี้หอยของอะไรนะครับ
คอมเมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้พวกผมก็หาหอยได้นะครับผม
โอ้โห
นี่ครับได้กุ้งด้วยครับผมกุ้ง
เอาไอสัตว์ได้กุ้งด้วยเหรอครับ
ไอ้เคียกุ้งลอตเตอร์ <laughs> นี่ครับเยอะอยู่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ กุ้งพวกผมไม่กินครับปล่อยครับผม
ปล่อยทิ้งครับ
เดี๋ยวมันจะคลอดลูกนะครับผม
เฮ้ยมันไม่ นี่ครับ
นี่ครับอิ่มเลยครับอร่อยเลยครับชมนี่ครับมีกุ้งอีกแล้วครับผม โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
โคตรเยอะ
ไอ้เหี้ย ดูครับมาทำของกินนี่ไม่เอาอะไรมาครับเอากลับบ้านเขาอย่างเดียวครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาเรียกว่ามีสมองไอคิวเยอะ
พี่สมองครับ
เบลอยู่ไหนนะ
แล้วแล้วคุณเอาเอาอะไรมาบ้างครับ
เนี่ยน้ำมันครับ
น้ำมันนะครับอันนี้
น้ำชามะนาว
น้ำอะไรนะครับ
น้ำชามะนาวผมจะกินให้ดู ชามะนาวเฮียอะไรวะ
ชีพเก่า อยู่ในควายต้มอะไรไม่รู้
จริงเหรอ
อยู่ในครัวต้มอะไรวะ
เดี๋ยวจริงเหรอ
เฮ้ยน้ำนี่ใช่หรือเปล่าไอ้สัส ฝากถึงคนที่เผาป่าหน่อยครับ
รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเลย รักดีๆไม่เหมือนไม่ไม่มีเหมือนคนอื่น แต่เขาพอกับคนอื่น
อันนี้นี่ทำอะไรครับทำไมต้องทำด้วยครับ
เพื่อเอาขี้มันออกครับผม
ไหนดูหน่อยครับ
ได้ยังไอ้เบี้ย
นี่ครับเขาจะแบบว่า แบบนี้ครับผม
นี่ครับ
มันจะเอาข้างหลังข้างหลังมันเป็นขี้ครับผม
ใช่ครับ
เราต้องเอาออกครับผมมันกินไม่ได้ขี้มันเหม็นไอ้สัส
ไอ้เบี้ยใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จครับ
นานครับผม เดี๋ยวรอชม
รอพวกผมหั่นเสร็จนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
เราค่อยดูอีกทีนะครับ
ทำอะไรครับ
ปล่อยหอยครับ
หอยอะไรครับ ทำมือทำทานครับ
หอย ไม่มีสวนชอบแดกครับหอย
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับปล่อยแล้วครับ
ไปเลยครับ
ไอ้คนแน่นไอ้สัตว์
ได้ข่าวว่าไปทำหอยไอ้โป่งนี้ครับ
อะไรวะควายโป่งใครวะโป่งเนี่ยใครวะ
โป่งนี้วีระพงษ์ครับผม
โอ้ยไอ้เหี้ยควาย
ไปไล่เขาครับ
ไอ้สัสเอ้ย
แล้วก็หอยไอ้โป่งไม่ให้เลย
น้องอย่าไปพูดตามนะไม่มีการศึกษานะครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงนุ้ย
ถึงโมโหแล้วยังพูดแบบนี้พูดจาแบบนี้เองดู
คุณมองอะไรครับ
กศน
ที่ที่แล้วมันบอกอะไรเอลดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอสัตว์แฟนมึงเอลไม่ใช่ดี
พูดอะไรสัตว์
หัวนมดี
ครับอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับช่อง
ครับ
LAO CHANNEL ครับผม นี่ครับวัตถุดิบที่หนึ่งครับนี่ครับ ตะไคร้นะครับผม
ที่สองอะไรครับ
ที่สอง กระเทียมดองนะครับผม
เทียม กระเทียมจีวครับ
กับกับกับ
อันนี้น้ำปลานะครับผม
น้ำปลาครับ
รสดีนะครับผมของไม่ใช่นะครับผมรสดีอันนี้พริกแห้งนะครับผม
พริกแห้งครับ
พริกแห้ง อันนี้พริกแกงนะครับผม
ไม่ใช่ เต้าหู้ดองของ คนจีนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเต้าหู้
ขาดไม่ได้เลยครับผมอันนี้
อะไรครับ
เกลือครับผม
เกลือครับ
อันนี้หอมหัวใหญ่นะครับผม
หอมนะครับ หอมครับ
Yeah. Q C. Part two. Yeah. Vibe Beats. Here we go.
อ๋ออย่างนี้ครับผม
อะไรครับ
อันนี้ขาครับผม
ขาครับ
วัตถุดิบสุดท้าย
เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ยมีแค่นี้เหรอไอ้สัส
เดี๋ยว
ชงจะไปแรปอินนาวคุณรู้ไหมครับ
เอ้
นี่จะมาแรป
เขาจะไป
สัก
เดี๋ยว
หนึ่งบาร์ครับหนึ่งบาร์
อันนี้วงวงอะไรครับวงอะไรครับ
บาร์เดียว บุงพ่อมึงอ่ะกู
เอ เค เอ เลยครับ
เอ เค เอ เอช เจ นะครับ
เอส เจ ครับ
มาเป็นบีทให้ผมหน่อยครับ เอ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  LAO Channel บอกว่าชอบกินปู ที่พ่อมึงลื่นบ่อยเพราะว่าน้ำแกงชาบู
เฮ้ยโว้โว้อะไรวะ ทำไมต้อง
เราต้องเอาขี้ดินของมันออกนะครับต้องต้มสองรอบรอบแรกมันจะต้มด้วยน้ำเปล่ารอบสองมันจะต้มด้วยน้ำเกลือครับผม
ทำไมมันเหมือนมึงทำอะไรอ่ะ
เหมือนเล่นดินเนี่ยไอ้สัส
คุ้นๆอ่ะ
คนคนให้ให้มันไข่ดินออกมาครับผมดินมันจะอยู่ในปากของหอยเชอรี่ครับผม
อ๋อ ก็อันนี้เมนูเมนูอะไร
แกงหอยเชอรี่
แกง
แกงเชอรี่
ต้มยำ ต้มยำหอยเชอรี่ครับผม
อันนี้ทำอะไรครับ
เอาน้ำที่มัน ต้มเสร็จแล้วออกครับผมจะต้มรอบสองมา
นี่ครับ
นี่ครับผม เริ่มสะอาดแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยกูยังกูยังกูว่ามันเหมือนเดิมว่ะ
โอ้ต้มจนสุกอะไอ้สัตว์
สุกแล้วก็สุกต่อครับไม่เป็นไรครับ อะไรครับ
อันนี้มันมีตะกร้าครับผม ตอนนี้พวกผมจะต้มรอบสองครับผม
เอ้ยตอนไอ
นี่ครับรอบสองครับ
จะเอาต้มน้ำเกลือครับรอบสอง
สะอาดยังครับ
ยังครับผม
อ๋อยังไม่สะอาดเหรอครับ
เอ้ยไปหลวงต้องจมมาก่อนมึงบีดนมแฟนกูใช่ไหมไอ้สัตว์
เมื่อไหร่วะ
กูดูอยู่
กูกูจำได้กู
กูดูอยู่ไอ้สัตว์
เออเพลง
นี่ครับ คนเกลือ
ใช้มือเลยครับ ใช้มือไม่ได้ครับ
ไม่ครับเดี๋ยวมันสกปรก
เดี๋ยวเปียกมึงทำแบบนี้กูว่าคุณคุ้นหน่อยไอ้เหี้ย
<laughs> คุ้นคุ้นทุกการกระทำครับ
โอ้ โห เนี่ยครับต้มรอบที่สองครับผมเราจะล้างมันมีขี้ดินนะครับ
ทำไมต้องต้มสองสามรอบครับ
เพราะมีเศษขี้ดินครับผม
ตอนที่สอนแช่เกลือครับจะได้ตักกินข้าวครับ
โตแล้วนะไอ้เคียนี้ มีเมียได้แล้วเมียเล่นแบบนี้มึงดู
亲，มันหมดคุกก็ตัวช่วย的，像地方那有草。
อันนี้รอบรอบรอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับผมต้มกินครับ
นี่ครับต่อไปครับ
จะอยู่จะต้องต้มยิ่งเดือกัน อันนี้เดี๋ยวชง
什么？
我
你干嘛？
อร่อย
เจ๊เบา
อืมอร่อย
อืม
เงียบมันก็นานเกิน อร่อยไหมครับ
ผมดูดหอยไม่เก่งนะครับเนี่ยครับดูดเก่งเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
อืม
อู้ทุกคน
ไอ้เหี้ย
หมูตายแล้ว
ไอ้สามีก็ไม่มีไอ้เหี้ย
什么都搞啊！
ดูนะครับดูสดูนะครับ เย่
ขี้แตก
อืมอร่อย
นี่ครับวิธีดูดหอย อ๋ออะไร
อืม
อะไรนี่ครับ
ไอ้เหี้ย
อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
お前はもう死んでいる。何？
สดชื่นบริสุทธิ์ชื่นใจ
ขอตัวกินก่อนนะครับนี่ครับกินอย่างมันเลยครับ
คนบอกไม่กินไม่กินไอ้เหี้ยโคตรเอามันเอาสุดละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบอกไม่กินใช่ไหม
ดูดูดูไอ้เหี้ยผลงานมา
ไอ้สัตว์ โคตรเยอะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ต่อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม ทำคลิปต่อๆไป
มัวจบยังครับ
ปิดคลิปหน่อยครับ
อะไรครับ
ปิดคลิปหน่อยครับ
อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวสองพันซับนะ วันนี้จะจะนะครับเดี๋ยวนั้นนะครับสองคนเรียนตอนกลางคืนนะครับ
โอเคครับจัดไปครับ
You know I'm gonna get.
I decided to add the rope down to the right time.